วันนี้พี่ก็จะมาเล่นโหมด Eater ใช่ไหม
Yes.
โหมด Eater นะทุกคนนั่นแหละ โหมด Eater พี่เข้ามาใหม่ นี่สร้างแล้วมีใครบ้างมีพี่โนไลซี่คุณโพพี่อาร์มพี่จัสแล้วก็พี่นะทุกคนโอเคเริ่มเกมแล้วอันนี้ก็จะได้อะไรมาบ้างได้เป็นแผ่นกระสุนลวดเหล็กแล้วก็พลั่วหนึ่งอันนะทุกคน แล้วก็เอาของพวกนี้ ไปติดนะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวหาซื้ออะไรก่อน
โอเค
อุ้ยอันนี้ของพี่คาคังนะทุกคนทุกคนพี่ลืมบอกพี่ใช้อาชีพอะไรพี่ใช้อาชีพอาลาโมนะทุกคนก็คือมันจะได้ ลวดเหล็ก
Oh, wow.
แล้วก็ แผ่นกระสุนคือพี่ คนเมื่อกี้แบบซื้อของมาเต็มยกเลยทุกคน ซื้อของมาเยอะมากซื้อมาทำไมไม่รู้ นี่ โอ้โหโคตรเยอะเลย แบ่งคนอื่นบ้างไหมเนี่ยไม่แบ่งคนอื่นเลย เขาบอกว่าซอมบู ไม่ซอมบูไม่ใช่ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ต้องใช้แผ่นกันกระสุนเลยก็ดี จากลาบูบูกลายเป็นซอมบู โอ้ เอานี่ไม่คือ เปิดเอ้ย เปิดอะไร มันคือหมา ซอมบูอีกตัว อันนี้วางไป เอ้ยอย่าเพิ่งขับ นี่ติดก่อน มันจะได้ซอมบี้วิ่งมามันจะได้ไม่เป็นไรเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเผาทิ้งไปเลย นี่ใช้ลวดเหล็กปิดเลย ลวดเหล็กปิดบังไว้ไม่ให้ตัวอะไรเข้ามาหาเรา ตรงนี้ก็ปิดอย่างนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งขับปิดดู โอ้โนทำซอมบี้ตก เอาลวดหนามมาไว้นี่ ไว้ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อีกคนล่ะ ทานตก โอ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  นี่เปิดไม่ได้ โอ้ อยากได้ซีเข็ด ได้หมอได้หมา ได้หมาก็ ตีไปขายได้ไหมเนี่ยทุกคน ลาบูบูกล้าม ผู้หญิงสีขาว หายเหรอ เหมือนคุณไม่รอเขา เหมือนพี่ยามไม่ได้รอเขา เขาอยู่อยู่นะ ไปแวะบ้าน โอ้ ดาบขี่ม้า ทิ้งผู้อะ กล้องเก็บไปเก้าอี้นี่สำคัญ โอ้ มันเด้งเก็บเลย โอ้โนมืดแล้ว ที่มี15 บาท เอาเฮ้ยไม่รอกันเลย ผมขอดาบผมตีเบา ผมเป็นหมา <laughs> ทิ้งพวกไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
Sorry.
ลาบูบูอีกตัวหาย ใช่ปะ ลาบูบูอะไรไม่รู้ทุกคนอ่านไม่ทัน อันนี้ก็ติดเก้าอี้ไป พี่เบิ้มเราก็ยังอยู่ อันนี้กล้อง เอากล้องไปติดด้านในเลยทุกคน นี่ ข้าวปั้นผมขอดาบ ทิ้งพวกแล้วอะ ผมตีเบาตอนเช้า เฮ้ยตอนเช้า ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเราทิ้งพวกไปแล้ว เพราะว่าทิ้งของมีค่าอีกบางชิ้นหายไปแล้ว อะไรอ่ะ เก็บไข่เลย เขาบอกว่า ใครหาย ก็ไม่มีนะ ก็อยู่ครบ ก็พี่จัสไม่ได้อยู่บนรถไฟ หมาป่าใครฆ่าม้าผม ลาบูบูผมเอง ฮ่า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  โอ้ my god เราใช้ดาบขี่ม้า โดยการต่อสู้สู้ต่อ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ มันคือตัวน่ารัก คุณโพก็บอกว่าใช่ใช่ แล้วก็ฮ่าฮ่าข้างหน้าหมู่บ้านทุกคน ข้าวปั้นกดด่าอะไร ด่าอะไรอ่ะ อ๋อ ด่าไข่อีเตอร์ โอโนจะตายจะตาย โอ้ย ไม่นะ เธอใครก็ได้ช่วยฉันที โอ้โห แล้วตายเกือบหมดเลยทุกคน ดีจริงๆ ลืมหยิบมีดแวมไพร์มา เขาบอกว่าอะไร เอ๊ะ แล้วพี่นั้นอยู่ไหน พี่จัส ช่วยด้วยแต่ เก็บของบ้านขึ้นรถด้วยค่ะ ยาใครคะ ทำไมไม่เอามาชุบเพื่อน นี่ไม่เอามาชุบเพื่อน โอ้พี่อามแกล้งพี่
Oh no!
ถึงที่พักแล้ว
Oh, thank you so much.
พี่อาม อ๋อ มีไม้กางเขนสองอันที่ป้อม ทุกคน โอ้ ใครเอาดาบขี่ม้าฉันไป
No, no, no!
โอ้ my god ไม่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 ใครเอาดาบขี่ม้าของฉันไป เอาพวกแทนก็ได้ เขาบอกว่าอะไรอะเมื่อกี้ ทุกคน เขาแอบไปก่อนเหรอ พี่จัสไปก่อนเพื่อนเหรอคะ ใช่ พี่อาร์มบอกใช่นะ
Oh my God!
มีไม้กางเขนสองอัน ไม่ตอบอ่ะทุกคนโอ้ แวมไพร์มา แล้วก็ตัดมาตอนที่กำลังเช้า เขาไปก่อนนะเขาจะอะไรให้เราไหม มาตรงหมู่บ้านของ ไปพร้อมกันดีกว่าจะสนุก อาร์มอยู่ไหน ไม่ต้องซื้อยานะ หรือว่ายาเต็มรถแล้ว เลยที่พักสองมัน พี่ยามบอกว่าอยู่หน้าร้านยา อย่าบอกนะว่าพี่ยามตุยพี่ยามไปก่อนทำไมเนี่ย มีซอมบี้3ตัว เตรียมตัวตี ทำยังไงให้ซอมบี้มันออกมา เฮ้ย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  โอ้ เราใช้ยาชุบพี่ยาม น่าจะไปไกลแล้วมั้ง นี่ไงไม้กางเขนทุกคน ไปเอามาจากไหนอะ เขาบอกว่าอะไร ของฝากของใคร พี่แอมขอด้วยได้ไหม ตัวแดง ผมไม่เห็น จะเอาอะไร โอ้โห พี่จัสมีเงิน200
What?
ไง พี่จัดออเดอร์ Power Puff Girl คนนี้ก็เดินถือไข่มา มีปืนด้วย
Oh, wow.
ฝนตกฝนตก โอ้
Oh my god.
จอดร้านปืน เมื่อกี้เจอปืนอีกอัน ยามบอกเดี๋ยวเดินไป มารอนานคืออะไร ตอนกลางคืนผมวิ่งไว ใช่แล้วเพราะว่าคุณเป็นอาชีพมนุษย์หมาป่า รีตัวเลยเดี๋ยวเอาของไปเอง แรงตีไกลมั้งเพราะรู้สึกมันตีแรง
What?
อะไรอะ คืนหมาป่านี่นาทุกคน โอ้ไม่นะคุณโพตาย ต้องชุบคุณโพ โอเค เรียบร้อย แล้วก็มีคนตุยตรงนั้นอีก พี่อาตายโห ปืนไรเฟิล หมาเก็บไม่ได้ทุกคน ขุดถ่านก่อนเชื้อเพลิงน้อย เดี๋ยวไปรอหมู่บ้าน ไม่ <laughs> โนไลซี่บอกว่าไม่ แล้วเราก็พิมพ์ว่าเดินไปเหรอ พี่อาร์มบอกลืมปืน
Oh no!
เอาไม่ขับเหรอ โอเคทุกคนวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน เจอกัน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย